สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่นห้าตัวนี้มาครบสามตัวบน นะครับ นะครับ หนึ่งอันนี้ก็คือสูตรนะครับห้าตัวนี้นะในแต่ละงวดอันนี้ผลออกนะครับเลขเด่นมาครบสามตัวบนห้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่สองฮะเลขเด่นมาครบล่างฮะสี่ตัวนี้ นะครับ เลขมาครบล่าง นะครับ สูตร <coughs> อันนี้สูตรที่สองนะครับ ก็คือสูตรใหม่ นะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะสูตรเก่า สี่ตัวเหมือนกันที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้ นะครับมันจะคนละสูตรกันนะครับเด่นครบล่างเหมือนกันแต่สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่สูตรที่สองนะครับ อันนี้เด่นครบสามตัวบน นะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อ เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะ <coughs> คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลเด้อสมาชิกเด้อให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นถูกผิดนะครับอยู่ที่สูตรนะ ผมไม่การันตีว่ามันจะมาตามสูตรหรือเปล่าแต่มันมีผมมีวิธีคิดให้นะครับ <coughs> ก็ดูให้มันจบก็ แล้วกันนะครับ อ่ะมาดูเด่นครบสามตัวบนก่อน นะครับ เลขห้าตัว มาครบสามตัวบนนะครับงวดแรกสูตรได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้าผลออกสอง ศูนย์ เก้า ก็มาที่เลขศูนย์ เลขสอง เลขเก้านะครบสามตัวบน ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง <coughs> งวดที่สองฮะ สูตรได้เจ็ด แปด เก้า สาม หกผลออกเจ็ด เจ็ด เก้าก็ มาที่เจ็ด กับเก้าฮะครบสามตัวบน <coughs> ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ผลออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ งวดนี้มาที่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ครบสามตัวบน ถูกเป็นงวดที่สาม <coughs> งวดต่อมา อ่ะผมย้อนให้ดูหกงวดนะครับงวดต่อมาสูตรได้เจ็ดแปดเก้าสามหกพอดอกสามเจ็ดเจ็ด นะก็ มาที่เลข เจ็ดนะครับกับเลขสาม ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดต่อมางวดที่ ห้า สูตรได้แปดเก้าศูนย์สี่เจ็ดพนอแปดเก้าสี่ นับ นี่มาครบสามตัวบนที่แปดครับ ที่เก้า ครับ ที่สี่ แปดเก้าสี่ ครบสามตัวบนงวดที่ ครับ งวดที่ห้าครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับสูตรเลขเด่นห้าตัวมาครบสามตัวบน ได้สี่ ได้ห้าได้หกได้ศูนย์ได้สามผลออกห้าหกสาม ก็มาที่เลขห้า เลขหก ครับแล้วก็เลขสาม นะครบสามตัวบน ครบสามตัวบน สูตรใหม่เด้อ ชอบค่อยตามดาวสมาชิกนะ เอางวดที่ จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะ อันนี้ก็คือวิธีทำนะครับ ก็นำหลักแสนบวกกันห้าครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้า ครั้งที่สองสองครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง เอ้ยไอ้บวกหน่วย สามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเอาบวกกันดูว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่เจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งเจ็ดลงท้ายเลขแปด แปดเจ็ดลงท้ายเลขห้าห้าห้าลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็ได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่สามลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดสามลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์สองก็ได้สองสองเก้า ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้ห้าห้าบวกเก้า นะครับก็ลงท้ายเลขสี่ฮะตำแหน่งแรก สี่ บวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง หก หกบวกสี่ หกบวกสี่ หกบวกสี่ท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสามก็ได้สามฮะวันนี้ได้สี่ห้าหกศูนย์สาม นะครับอ่ะตามนี้เลย สี่ห้าหกอ้าวได้เลขตัวเดิมนะครับสมาชิกนะได้เลขตัวเดิมสี่ ห้า หกศูนย์สามอ่ะมันจะออกเลขตัวเดิมหรือเปล่านี่ นะทำไมได้เลขตัวเดิมอ่ะพิจารณาเอาแล้วกันนะสมาชิกนะถ้าชอบเด้อ ถ้าไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่ะทับสี่ทับหกแปดรอลุ้นกันนะ นะครับ เลขห้าตัวนี้ นะครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้ไปดูสูตรที่สองในคลิปนี้ก็คือเด่นครบล่างนะ เลขห้าตัวมาครบล่างนะครับ <coughs> วันแรกฮะสูตรได้แปด หนึ่ง สอง สามครับ ก็ผลออกสอง สามก็ สาม สอง สามนะครับมาที่ สองตัวล่าง ครบนะครับ ถูกงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่สอง สูตรได้หนึ่ง สี่ ห้า หกผลออกห้า หนึ่งนะครับก็มาที่เลขหนึ่ง กับเลขห้า มาครบสองตัวล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรได้ห้า แปด เก้า ศูนย์ผลออกห้า ศูนย์ก็ห้า กับศูนย์ ครับ มาที่สิบหน่วยล่างครบ <coughs> ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่ฮะสูตรได้หนึ่ง สี่ ห้า หก นะผลออกห้า สี่ ก็มาที่เลขสี่กับห้าครับ ถูกงวดที่สี่ งวดที่ห้าฮะ สูตรได้เก้า สอง สาม สี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ผลออกสาม สองก็ มาที่สองกับสาม งวดที่ผ่านมา ครบ ครับสองตัวล่าง ถูกครับ สองตัวล่าง เอางวดที่จะถึง นี้นะได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะนี่ครับวิธีทำ <coughs> วิธีทำฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกร้อยบนสามครั้งบวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองคงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะ ห้าห้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์ห้าก็ได้ห้าห้าห้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์สามก็ได้สามสามสามลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกศูนย์ นะครับก็ได้สาม สามบวกสอง คงที่ อ่าสามบวกสองคงที่เลขห้าห้าบวกเพิ่มไปสาม ห้า หก ห้า หก เจ็ด แปดอ่าได้เลขแปด แปดบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เลขเก้า เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับ <coughs> ได้เลขศูนย์เอาได้ห้าแปดเก้าศูนย์ฮะงวดนี้ นะครับ <coughs> ใครชอบห้าแปดเก้าศูนย์ก็จัดไปฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านครับ เฮ้ยใช่ป่าวะ อ่าใช่ฮะห้าแปดเก้าศูนย์นะครับ ห้าแปดเก้าศูนย์ห้าแปดเก้าศูนย์อ่ะมันจะไปชน เดี๋ยวผมจะมาสรุป ให้สมาชิกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยวันอาทิตย์วันอาทิตย์ อ่าวันอาทิตย์เดี๋ยวผมมาสรุป สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะครับ นี่ห้าแปดเก้าศูนย์ถ้าชอบจัดไปฮะ มันจะไปชนกับสูตร อ่าเลขเด่นมาครบล่างสี่ตัวสูตรเก่านะมันไปชนที่ห้าที่เก้าที่ศูนย์เลยชนสามตัวเลยนะครับอ่ะก็พิจารณาเอางวดประจำที่หนึ่งทับสี่ทับหกแปดรอลุ้นกันฮะ นะชอบจัดขัดผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ